คนแรกของน้ำครกใหม่ครับ คนที่หนึ่งไม่เข้านะครับสำหรับน้ำครกใหม่นะครับ นี่
ไปยิงหลอกข้างไงอย่างบอกว่ายิงตรงๆนั่นน่ะ
โอ้ กับคนที่สองก็คนที่หนึ่งของน้ำครกเก่าครับ คนที่หนึ่งครกเก่า
ไปยิงเสียข้างถึงไปลบอย่างยิงตรงกลาง
อ่าคนที่หนึ่งไม่พลาด คนที่สองน้ำครกใหม่ครับที่ชิงชนะเลิศ
มันเอาคน
พร้อมเงินรางวัล แปดพัน บาท
ถ้าว่าบ่เข้าแล้วเสียขวัญแน่
และถ้วยรางวัล จะเป็นของใคร
หนึ่ง ก็เดี๋ยวนี้
คนที่สองไม่พลาดเหมือนกันนะครับคนที่สองของ
ก็ยิงตรง
น้ำครกเก่ามาแล้วครับ
ๆดูดิ ถ้าเซฟได้ละม้วนละ
เอาละ ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้สำหรับคู่ชิงวันนี้ นะครับ น้ำครกเก่ายิง ข้ามคานไปนะฮะลูกนี้ เอาคนที่สามครับ
มันฉีกจากบอลอยู่ในนั้นมา
คนที่สาม ของน้ำครกใหม่เกาะสวรรค์ เอาละครับตอนนี้ลุ้นกันเต็มสนามแล้วครับ เข้ากันเนาะเข้ากันเนาะ
นี่เป็นลบทางเนี่ยเสียตัวพวกนี้
มาคนที่สามครับคนที่สามของน้ำครกใหม่ไม่พลาดนะครับ อันนี้คนที่สามของน้ำครกเก่า คนที่สามไม่พลาดเหมือนกันครับเอาละครับมาดวลคนที่สี่ครับผม
บัตร ผลผลผล
โอ้โหสมเป็นคู่ชิงจริงๆนะครับยิงคนที่สี่นะครับสำหรับการดวลจุดโทษ <laughs> เอา คนที่สี่ไม่พลาดเหมือนกันครับน้ำครกใหม่ คนที่สี่น้ำครกเก่าครับ
เนี่ยกันเนี่ย ลูกเนี่ย ลูกนี้ละ
หมายเลขสามครับน้ำครกเก่า
ตัดสินนะลูกนี้ละ เออ เรียบร้อย เนี่ยไปละ
เอาต่อด้วยคนที่ห้าครับ <laughs> เอาละครับ เข้ากันทั้งคู่นะครับ ตามต่อคนที่ห้าครับของน้ำครกใหม่
ใจนิ่งมันใจเลย ผมจบอ่ะนิ่ง นี่
คนที่ห้าน้ำครกใหม่ไม่พลาดครับ ต่อไปคนที่ห้าน้ำครกเก่าครับ
นานเอาได้นานเอาได้
<laughs> เอาละครับ เป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ อ้าว ปรากฏว่านะครับน้ำครกใหม่เปิดสวรรค์ได้แชมป์